AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเด็กนะคะออดี้ สวัสดีวันเด็กนะคะพี่ออโต้ เมื่อกี้ไปดูแล้วแบบไม่มีใครแจกอะไรเลย แถวหมู่บ้านเรา
แจกไปหมด
เดี๋ยววันนี้แม่แหม่มก็จะพาไปเลี้ยงไอติมงบไม่อั้นเปล่าว่าโอเคป่ะ ไป ไอติมงบไม่อั้น
นี่ค่ะทุกคน
พูด
วันพ่อไหว้พ่อวันแม่ไหว้แม่วันครูไหว้ครูวันเด็กก็ต้องไหว้เด็ก
ตลกไป เดี๋ยวจะโดนผู้ใหญ่ตี
อย่าตลกเยอะครับ
ไป มา วันนี้แม่แหม่มก็จะมาเลี้ยงไอติมเด็กนะคะ
คุณแม่ จำ
โต้เลือกเลย ออดี้เขาไม่เอา งบไม่อั้นพี่โต้งบไม่อั้นนะทุกคน นี่แมกนัมสี่สิบห้า สองอันแปดห้า แต่มันไม่มีช็อกโกแลตแต่มันเป็นแอลมอนด์
ไหนแมกนัม
เนี่ยแอลมอนด์
อุ้ยเออดี้งบไม่อั้นเลยนะ
เอาไหมออดี้ หรือว่าจะเอาฝั่งนี้ นี่นี่ก็สามห้านะ โอริโอ ไอติมงบไม่อั้นคิทแคทก็น่ากิน
เอาคิสคา
ดูดีๆที่มันละลายป่ะ อ่ะออดี้จะเอาอะไรงบไม่อั้นเลยค่ะ ห้าสิบก็ได้ ไอติมนะคะ อันนี้เหรอ โอ้โห อันนี้คือถูกมาก ทุกคนคือคิด
ไม่ลดให้
ทุกคนคือคิดหนักเลยอะงบไม่อั้นเนี่ย
แต่ถ้างบน้อยก็คิดแบบไม่ดี
ทุกคนใครบีบนะคะแจ้ง
อ่า เลือก ปกติแม่แหม่มจะให้กินแท่งเท่าไหร่คะ
หนึ่งบาทค่ะ
สิบบาท ปกติแม่แหม่มให้ทุกคนกินแท่งละสิบนะคะ
นี่ไงเจอแล้ว
วันนี้แม่แหม่ม โอ้ พี่โต อุ้ย เอาได้ได้ได้แม่แหม่มให้
กี่บาท พี่โต้กี่บาท
สี่สิบสองอันแปดสิบแมกนัม มีอีกป่ะ ให้น้องสิ ไหนน้องได้อะไร อันนี้ข้างในมันเป็นวานิลานะ ข้างในเป็นวานิลาเคลือบช็อกโกแลตนะ
พี่โต้
อันนี้ก็เคยกินแล้วไง
ไหน
นี่
อ่าเอาแต่ข้างในมันเป็นวานิลานะคะ
ได้ใช่ไหม
หรือว่าคิทแคท คิทแคทข้างในก็เป็นวานิลา แต่แม่แบบว่าอร่อยอยู่นะ
ออดี้เคยกินแล้วมันรู้ไหมทำไมถึงออดี้
แต่อันนี้อร่อยมาก
อยาก
อ่ะอ่ะอ่ะเร็วๆได้กันยัง
คุณแม่ คุณแม่ค่ะรู้ไหมทำไมออดี้อยากเอาสี่สิบ
ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ให้แค่ไอติมครับ
ใช่ ให้แค่ไอติมนะคะ
แช่ก่อนค่ะแช่ก่อน
อ่ะ ไปเร็วจ่ายตังค์แล้วพี่โตได้แล้ว ไหนดูดิ ขอดูหน่อยได้อะไรกัน พี่โตโอ้ออดี้ได้เป็นคิทแคทนะคะ
คิดแคสเวิร์ด
พี่โตได้เป็นอะไรคะ
แมกนัม
แมกนัมอะไรแอลมอนด์เหรอ
แอลมอนด์ครับ
ปะปะจะให้พี่โตไปชิมนะว่าอร่อยเปล่า นานๆทีเด็กๆนานๆทีเด็กๆจะได้กินของแพงนะคะ
ให้รีบไปชิมด้วย
ปกติแม่แหม่มให้ซื้ออันละสิบ
ไม่ใช่ค่ะอันละหนึ่งบาท
แม่แหม่ม แม่แหม่มขอชิมด้วยนะ
ได้
ไหน พี่โต มันคืออะไร มันเป็นยังไง ครั้งแรกปะ
ไม่
เอานี่ครั้งแรกปะ
ของที่ใหญ่กับพี่โต้
ครั้งแรกปะที่ได้กินอันเนี้ย ทุกคนจะต้องให้แม่แหม่มชิมก่อนนะคะ ว่ามันอร่อยไหม เดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อนแมกนัม
ชิมหน่อย
อืมอร่อย ตรงที่มันเคลือบโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย อันไหนอร่อยกว่า
ผ่านทั้งสองอัน นี้ก็อร่อยช็อกโกแลต อืมอันนี้ก็อร่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
วานิลา
วันนี้
ข้างในข้างข้างนอกที่เคลือบแบบโคตรอร่อยเลยอ่ะ
แอลมอนด์ ครับ
วันเด็กก็ไม่มีอะไรให้นะคะก็
เลี้ยงไอติม
เลี้ยงไอติมคนละแท่งนะคะ อันนี้แท่งเท่าไหร่นะสามสิบห้า อันนี้ สี่สิบห้าแปดสิบพอดีนะคะป่ะ สวัสดีวันเด็กนะคะขอคำขวัญวันเด็กหน่อย คำขวัญวันเด็ก เอาแล้วเอาแล้วคำขวัญวันเด็ก
มองโลกกว้าง
อะไรต่อ อะไรต่อ อะไรประชาธิปไตยอะไรเนี่ยแหละแม่แหม่มก็จำไม่ได้ สรุปว่าทั้งสองคนไม่รู้จักคำขวัญวันเด็กเลย โอ้ย นะคะเราก็ลา
มองโลกกว้างด้วยทางไกลเดี๋ยวนะ
อะไรด้วยทางไกลอะไรเดินทางไกลเหรอ อ่าเราก็จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะวันเด็กไปเที่ยวไหนกันก็มาแชร์กันได้นะคะไปแล้วค่ะ วันเด็กหอมกันหน่อย เร็วๆวันเด็กรักกันหน่อยค่ะ ไม่เอาเอาต้องออดี้ให้น้องออดี้ให้พี่หอมหน่อย เร็วๆ อุ้ยอ่ะตาที่หอมพี่ตาที่หอมพี่เร็วๆออดี้หอมพี่โตบ้าง
เอาดิวันเด็กเด็กต้องเลี้ยงผู้ใหญ่นะ
ออดี้หอมพี่โตเร็ว หอมดีๆ
พี่โตจะเอาปากมา
ออโต้ห้ามหัน เร็วๆโดนมา